สวัสดีค่ะ พบกันอีกวันนี้นะคะ กับวรดาผ้าครามนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะวรดาก็จะได้มารีวิวสินค้าสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ในวันนี้วรดาจะมารีวิวในคลิปนี้คือกระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าครามสวยงามนะคะ ก่อนอื่นท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ ช่องทางที่ติดตามซื้อสินค้ากับวรดามีอยู่สี่ช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งคือหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เยื้องๆกับเทศบาลเมืองสกลนครนะคะหันหลังชนกันกับร้านมายุรีขายผ้านะคะ ช่องทางที่สองคือช่องทาง YouTube นะคะ ช่องทางที่สามก็คือเฟซบุ๊กช่องทางที่สี่ก็เพจนะคะ ท่านใดสนใจก็เข้ามาแล้วก็ดูนะคะ ดูตาม อี พี ด้านบนนะคะ อี พี ที่เท่าไหร่ แล้วก็สินค้า number เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ add ไลน์จากเบอร์โทรนะคะ หาวรดาได้นะคะวรดายินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ในวันนี้วรดาจะรีบ จัดสรรสินค้างามๆให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ คลิปนี้คือเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าหมอนจะมีบุด้านในนะคะ บุด้านในเรียบร้อยนะคะ แต่ข้างในมีช่องเดียวนะคะ เอฟ ซี ขามีช่องเดียวนะคะ บุด้านในมีช่องเดียวนะคะ เอฟ ซี ขามีช่องเดียวนะคะ เป็นผ้าคามของแท้ของเป็นคามแท้ของสกลนครนะคะ คามแท้จริงๆนะคะ เป็นผ้าคามเนื้อดีมากนะคะ เป็นสายยาวรูดได้นะคะ ปกติกระเป๋ารุ่นนี้ขายอยู่สามร้อยเก้าสิบนะคะ แต่วันนี้ช่วงนี้วรดาก็โปรให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษนะคะ เพียงใบละสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ number หนึ่งนะคะ ทุกใบวรดาจะติด number ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ท่านใดสนใจไปไหนก็แคปหน้าจอเข้ามานะคะ อันนี้ number หนึ่งนะคะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ขายในราคาส่งชิวๆเลยนะคะ ใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ อันนี้ number หนึ่งนะคะ อันนี้ด้านอีกด้านหนึ่ง อันนี้ด้านหนึ่งนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ค่ะ ลายจะไม่เหมือนกันนะคะ number หนึ่งผ่านไปต่อมาเป็น number สองนะคะ อันนี้ก็เป็นลาย S นะคะ ลาย S ลายพระราชทานนะคะนี่ค่ะ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะวรดาจะติด number ไว้ทุกใบเลยนะคะ ติด number ไว้ให้เลยนะคะ ในราคาใบละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสินค้าเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะคะ คลิปที่แล้วผ่านๆไปไม่ต้องไปดูนะคะในกระเป๋าเพราะว่าหมดไปแล้ววรดามีในคลิปนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือ number สองนะคะวรดายก number ให้เลยนะคะ number สองจ้า สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ เอฟ ซี ขามีพร้อมขายจริงๆนะคะ ท่านใด add เข้ามาทันก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ หรือโทรถามวรดาได้นะคะ number สองผ่านไป อันนี้เป็น number สามนะคะ เป็นลายหมี่ใหญ่นะคะ ติด number ไว้ทุกใบเลยนะคะ อันนี้คือ number สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้คือ number สามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number สามนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number สามนะคะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ขายในราคาพิเศษในราคามิตรภาพนะคะ อันนี้ด้านหนึ่งอันนี้ด้านหนึ่งนะคะ ท่านดูลายดีๆนะคะ ลายจะไม่เหมือนกันนะคะ ลายจะไม่เหมือนกันแต่ผ้าชิ้นเดียวกันนะคะ พอเราเอาใช้เป็นผ้าเม็ดไปตัดนะคะ เป็นผ้าอ่าผืนนะคะ มันจะมีหลากหลายลายนะคะ ในราคา สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สามเก้าเก้าไม่ขาย ขายสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็น number สี่นะคะ เป็นหมี่ใหญ่เหมือนกันนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ number สี่นะคะ วรดายก number ให้เลยนะคะ อันนี้ number สี่นะคะ ท่านสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ อันนี้เบอร์สี่นะคะ จากสามเก้าเก้าไม่ขาย ขายเพียงสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สายยาวเลื่อนได้นะคะ ไปตลาดสบายๆนะคะ เพราะกระเป๋ามันจะมีบุด้านในด้วยนะคะ นี่ค่ะ ล่วงเข้าไปด้านในนะคะ เห็นสวยงามนะคะ บุเรียบร้อยเลยนะคะ แต่ข้างในไม่มีช่องอีกนะคะ มีช่องเดียวนะคะ ทำเหมือนกระเป๋าหลุยเลยนะคะ ช่องเดียวนะคะ โอเค อันนี้ number ห้าค่ะ อันนี้ number ห้านะคะ อันนี้ number ห้านะคะ กระเป๋าทรงหมอนนะคะ เรียกว่ากระเป๋าทรงหมอนนะคะ สวยงามนะคะ กระเป๋าทรงหมอนเพิ่งตัดได้นะคะ เพิ่งตัดได้ รอบที่แล้วไม่มีสักใบนะคะ เพราะว่าสินค้าตัดไม่ทันนะคะ อันนี้ number หก number ห้านะคะ อันนี้เป็น number ห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ วรดายก number ทุกๆใบเลยนะคะ ท่านสนใจท่านรีบแคปเลยนะคะ number ห้านะคะ number ห้า สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ซื้อไปฝากไปต้อนหรือซื้อไปขายได้นะคะ สินค้าของเราขายในราคามิตรภาพขายในราคาส่งนะคะ บางท่านบางที่ขาย สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ กระเป๋ารุ่นนี้แต่วรดาขายในราคาพิเศษนะคะ เพียง สองร้อยห้าสิบ บาทจ้า number ห้านะคะ ต่อมาเป็น number หกนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ number หกนี่ก็จะเป็นกระเป๋าคนละทรงกันนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้มาอาทิตย์ที่แล้วมาสิบใบนะคะ แต่วรดาขายหน้าร้านไม่ได้ยกคลิปเลยนะคะ อันนี้คือ number หก มีกระเป๋าด้านนอกนะคะ ตัวนี้จะมีกระเป๋าด้านนอกนะคะ ใส่โทรศัพท์ได้สบายๆนะคะ ขายในราคาเดียวกันนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ด้านหนึ่ง อันนี้ด้านหนึ่งนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ งามมากนะคะ สวยค่ะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามานะคะ สินค้าช้าหมดอดได้ของงามนะคะ สวยแล้วก็ถูกด้วยค่ะ number หก ต่อมาเป็น number เจ็ดนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นลายนะคะ ลายหมี่ขั้นนะคะ ลายหมี่ขั้นสวยงามนะคะ อันนี้มีซิปด้วย อันนี้ด้านหนึ่งนะคะ จะมีสองด้านนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ มีพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ พร้อมขายนะคะ กระเป๋าสายยาวนะคะ number เจ็ดค่ะ แล้วเราก็จะมีกระเป๋าย่ามนะคะ กระเป๋าย่ามเหลืออยู่สามใบนะคะ เพราะว่าตัดยังไม่เสร็จนะคะ กระเป๋าย่ามนะคะ อันนี้กระเป๋าย่ามใบนี้ขายพิเศษนะคะ เพียงร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยค่ะกระเป๋าย่ามนะคะ ใส่ดีสะพายให้ลูกหลานสะพายไปโรงเรียนใส่โทรศัพท์ใส่อะไรก็ได้หรือเราพายไปสบายสบายชิวๆนะคะ ใส่ง่าย ๆนะคะ มีซิปด้วยนะคะนี่ค่ะ มีซิปด้วยนะคะ ค่ะ มีซิปรูดออกมาเลยนะคะ มีซิปกว้างนะคะ ใส่สบาย แล้วก็มีกระเป๋าด้านในด้วยนะคะ มีซอกกระเป๋าด้านในด้วยนะคะ อันนี้ด้วยนะคะ ถ้าถ้าเราจะซื้อผ้าดีๆมาตัดไม่ได้เลยนะคะ แต่อันนี้เราเนื่องจากเราได้ผ้าเศษจากกับจากตัดกระเป๋าหรือจากตัดผ้าถุงอะไรมาค่ากันรวมกันนะคะ เราถึงได้นะคะ อันนี้ขอเป็น number หนึ่งนะคะ เราก็ return ตัวนี้เป็น number หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะวรดาติด number ไว้เช่นกันนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ number หนึ่งนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ ที่วรดาสะพายอยู่นี่นะคะ อันนี้ number สองนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ สวยค่ะ สวยงามจริงๆ อันนี้ number สองนะคะร้อยห้าสิบบาทขายในราคาพิเศษชิวๆนะคะ เพียงร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ number สองค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอรีบ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ สวยจริงนะคะ สินค้ามีพร้อมขายนะคะวรดาขายด้วยความจริงใจนะคะ มีของมีแท้แน่นอนนะคะ บางทีบางท่าน add ไลน์เข้ามาบอกอ้าวทำไมไม่มีของเราก็ขายไปนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนขายก่อนนะคะ ท่านใดจับจองไว้วรดาก็ล็อกไว้ให้เลยนะคะ เมื่อท่านเสร็จธุระภารกิจแล้วเราก็คุยกันเรื่องโอนเงินอะไรไม่มีปัญหานะคะวรดาเป็นคนง่าย ๆค่ะ ง่าย ๆเลยนะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ ขายในราคาพิเศษนะคะ สวยค่ะร้อยห้าสิบบาท อันนี้ขอยกเป็น number สามนะคะ number สามนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆ เดี๋ยววรดาจะเอาเป้ใบใหญ่มาให้ท่านด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะเป็นกระเป๋าย่ามนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้วรดาขายในราคาพิเศษนะคะ ปกติตัวนี้ต้องขายใบละห้าร้อยแต่วันนี้วรดาก็มาโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ โปรให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษเพียงสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นกระเป๋าปะนะคะ สวยงามกระเป๋าย่ามนะคะ สวยงามนะคะ ท่านท่านอยากได้ใบไหนแคปหน้าจอเลยนะคะ ใบละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีหลายลายหลายใบนะคะวรดาจะยกนะคะ ท่านสนใจใบไหนแคปหน้าจอมาเลยนะคะ สวยงามทุกใบนะคะ งามทุกใบทุกผืนนะคะ สวยจริงๆนะคะ ดูลายแคปหน้าจอมาได้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็มีดูลายนะคะ ท่านสนใจใบไหน ขายในราคาส่งราคาพิเศษนะคะ เพียงสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขายถูกๆชิวๆอันนี้เป็นใบกลางนะคะ ใส่โน้ตบุ๊กใส่อะไรได้เรียบร้อยนะคะ สบายๆนะคะนี่ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซื้อบางที่บางบางกลุ่มไม่ได้นะคะ ราคานี้แต่วรดาพิเศษให้นะคะ อันนี้เป็นรุ่นรองใหญ่นะคะ มีอยู่สามใบนะคะ เอฟ ซี ค่ะ รุ่นรองใหญ่นะคะ มีอยู่สามใบนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะใหญ่กว่านะคะ ใหญ่แต่ตัวนี้เป็นผ้าคามนะคะ เป็นผ้าคามแต่แบบนี้ไม่ได้แต่งนะคะ ใบใหญ่แต่ขายในราคาเดียวกันนะคะ เพียงสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้มีอยู่สองใบนะคะ ท่านดูลายดีๆนะคะ ท่านดูลายท่านอยากได้ใบไหนแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ สวยค่ะ หน้าปกสวยค่ะ ขายในราคาพิเศษเพียงสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ งามค่ะใส่ดีค่ะผ้าคามของสกลนครงามแท้แน่นอนใส่ใส่เสื้อผ้าใส่ผ้าคามแท้จะไม่มีปัญหาในเรื่องไอ้คันอะไรนะคะเพราะเป็นคามธรรมชาตินะคะสามร้อยห้าสิบบาทมีใบใหญ่นะคะอันนี้ใหญ่นะคะอันนี้รุ่นใหญ่จากราคาหกร้อยห้าสิบเราไม่ขายตัวนี้เราขายสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะขายในราคาพิเศษนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทเป็นใบใหญ่นะคะท่านดูดีๆนะคะท่านอยากได้ใบไหนดูแคปจากหน้าจอได้นะคะอันนี้เรียกว่าใบที่หนึ่งนะคะในราคาสามร้อยเก้าสิบนะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะอันนี้ใบที่สองนะคะเป็นใบใหญ่จากราคาหกร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็เก้าสิบบาทนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะเมื่อท่านสนใจท่านก็ดูลายดีๆแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแล้วก็ส่งหาวรดาผ้าคามอันนี้ใบที่สามนะคะในราคาเดียวกันนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ทั้งหมดมีอยู่สามใบนะคะตัวนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเป็นใบใหญ่นะคะโอเคนะคะในคลิปนี้เราจะมีกระเป๋าล้วนๆเลยนะคะกระเป๋าสายยาวนะคะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะท่านใดสนใจแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะแคปเข้ามาเลยหรือท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นก็โทรหาวรดาผ้าคามนะคะวรดาจะ add ให้แต่บางครั้งบางคนก็ท่านใช้ ไอ ดี นะคะท่านไม่ได้ใช้เบอร์โทรก็ add ไม่ได้ก็ให้ท่าน add เข้ามาเลยนะคะ add เบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ดนะคะท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มกำลังใจให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะและฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกคนค่ะเจอกันคลิปหน้า